เบาๆอยู่นะ
อ่าตอนนี้
ยังมี
เริ่มเบอร์ 0.5 แล้ว
โอ้โหเบอร์หนึ่งเขามีเบอร์ 0.5 รุ่นนี้นะครับ10 รอบเหมือนเดิม
10 รอบสนามครับ
บอกตรงว่าเมื่อยมาก
เออคิดถึงเต้แอร์บ้านจริงๆ
แอมไม่เย็นเมื่อวานยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย
<laughs> แอร์มันไม่เย็นนะ G456 Service เชียร์ G456 สู้ๆฮึบฮึบ
มีฮึบๆด้วยเหรอ
บอกจอนนี่ครับผมตอนนี้ก็กลับมาใช้เบอร์ 29 เพราะว่าเบอร์ปีที่แล้วได้แชมป์
อ๋อ นี่เล่นเลขมงคลด้วยนะเราเนี่ย
อืม
ใครดูที่ไหนอย่างไรครับฝนตกไหมฮะ ใครดูที่ไหนอย่างไรฮะช่วยรายงานสภาพอากาศให้นิดนึงครับว่า บ้านท่านฝนตกไหมครับแถวไหนฝนตกบ้างครับ นี่ครับกิจสตาร์ทตามนี้นะครับ คุณลีแท็กรีเทิร์นบอกว่าฝากเชียร์บังอู๊ดเสรีไทยไม่ได้มานะครับคุณลีไปคุยกันก่อนนะฮะ
<laughs> เป็น
ทักบังอู๊ดส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวมาปล่อยไก่แบบนี้ไม่ได้นะฮะบังลี
อ๋อบังลี
คุณสุกิตคาสโน สู้ๆนะครับจากคุณ อะไรเนี่ย ลาเดียเหรอ
ลาเดียโต
ว่าไงครับ อ๋อไม่ได้ฮะเดี๋ยวบอกชื่อไปเนี่ยคนรู้หมดนะฮะว่าเปลี่ยน
อ๋อ
แล้วเราค่อยล้อดีกว่า
<laughs> รู้มือ
<laughs> รู้กัน <laughs> เดี๋ยวเราดูหน่อยดิ
โอ้โหเขาบอกเพชรบูรณ์แดดร้อนแสบหลังเลยพี่ป๊อป
แต่ อ้าวจริงเหรอครับคุณแจ็ค
เออ
จริงเหรอ ร้อนขนาดนั้นเลยฮะทำไมตรงนี้มันมืดตื้อเลยฮะ เอาดูที่สงขลาก็บอกฝนตกเหมือนกันนะครับพัทยาตกเหรอครับตกไหมครับคุณไตรภูมิ
อืม
ตรงไหนตกบ้างครับ เชียร์พักชุมาแล้วครับกองเชียร์พักชุจากคุณ
จาก FC สงขลาโอเค
ใช่ไหมโซเฟียยานะเชียร์พักชุ
โซเฟียประธานโอเคครับผม
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวผมบอกเลยนักแข่งที่น่าจับตามองนี่ก็น่าจะเป็นของคุณ จักรนัทมากสัมพันธ์เนี่ยแหละ
อ่าทีเด็ดทีเด็ด
อยู่ไหนเบอร์ไหน
นี่บีโอบีโอ
อ๋อเหรอ
เออ
เอา
โอ้สุกิตวอร์มยางใหญ่ฮะ
สุกิตเอ้ย
วอร์ม
เดี๋ยวลงหญ้าเฮ้ย
พื้นที่ สเปซมันเหลือ
โอ้โหโยกหน้าดูเลยเอาใจตีหน่อยเว้ย ดูนี่ดูพี่ออฟเนี่ยไม่โยกไม่เยอะอะไปของเขาอะ ดูสุกิตเนี่ยปั๊บเลี้ยวเดี๋ยว
นี่ นี่
เนี่ยไงเรียกกล้องหน่อย ซื้อ airtime หน่อย
บ๊อบบี้โตบอกสุกิตลุย
คุณผู้ชมยังเห็นอยู่ไหมครับธงเหลืองแดงครับหมายถึงว่า track ลื่นนะครับพื้นผิว
ครับผม
track ลื่น นะครับเวลาเราดูการแข่งขันจะได้รู้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเขาชูธงอะไรนะครับ <laughs> กองเชียร์พี่บอยยันยงถามว่าทำกับข้าวเสร็จหรือยัง ผมว่ายังสับไก่กันอยู่เลยฮะ
แต่เช้าพี่บอยช่างทำรถพี่บอยทำกับข้าวฮะ
วันก่อนนี่หยิบผิดฮะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไปในน้ำซุปพวกกินไม่ได้เลยฮะ
เอาครับ
พร้อมครับ
ดูสัญญาณไฟและดับลงเปิดเกมการแข่งขัน TOYO CUP F2 F5 ครับผมตรงนี้
โอ้โหแหวกออกมาฮะหลายๆคัน ขอดูโค้งแรกก่อน ขอให้นี้เลยฮะโค้งนี่แหละมันไฮไลท์จริงๆครับพอลงเขามาแล้วเนี่ย
เอาให้เคลียร์
อ้าย เสียว
โอ้โห
โอ้โอเคไหม เนตออโต้ช็อปต้องเบาฮะใจเย็นครับเนตโอ้โหสุกิตแหม
โอ้โหสุกิตโอ้โห วอร์มมาเยอะ
ได้ข่าวไม่ใช่พักหลังๆเนี่ยมาซ้อมสนามนี้บ่อย ขึ้นมาแล้วครับ อ่ะ พี่ออฟขึ้นมาอันดับ1ครับอันดับ2เป็นของใคร
อันดับ2เป็นของชนภัทรเลิกยามครับจอห์นนี่ G456 มินิฮาร์ดส่งเข้าประกวด
ครับ แล้วก็คริสแล้วก็ฟิลบ็อกซ่าขึ้นมาครับเป็นอันดับ4แล้วก็เจ้าสุกฤตครับขึ้นมาเป็นอันดับ5อาร์ซี่ฮะ
ครับผม อาซีกองพบนะสงขลาครับ
ครับครับปิดท้ายกันด้วยนู่นเลยครับเจ้าแบงค์นวชานะครับจาก WTECH ยืดออกมาครับ อ๋อฝนหยุดแล้วนะผมดูจากนี้นะดูที่ด้วยตาเปล่านะฝนหยุดแล้วน่าจะช่วยได้เยอะครับ สุกิตครับไล่ขึ้นมาครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับฟังเสียงก่อนแล้วฮะ
โอเคครับ ยังไงครับ
โผล่มาแล้วครับ
อ้าวสุกิตโผล่ออกมาก่อนครับผมตรงนี้แซงขึ้นมาเรียบร้อยครับ
แรงอะเทอร์โบอะ
สุกิตตันตสีครับ
ครับ หทัยชัยวันเป็นอันดับหนึ่งครับ
และตามด้วยพี่จอนนี่เดี๋ยวเรารอดูเวลาต่อรอบก่อนนะครับผม
เฮ้ยทำเป็นเล่นนะบีโอขึ้นมาเหมือนกันนะ
พี่แชมป์
จักรนัทเนี่ย จักรนัทมาสัมพันธ์เนี่ย หลายกาด <laughs> อันดับหนึ่งครับมารายงานให้ดูหน่อย
เอาครับผมมาครับเวลาตอนนี้ของพี่อ๊อฟไทยชัยวันในรอบแรกผ่านอยู่ที่ 1.42 ตามด้วยจอห์นนี่ 1.44 ครับผม เท่ากับสุกิตที่ 1.44 ครับแต่คริสพาลัม
แล้วเริ่ม
1.45
ผมว่ารอบหลังๆน่าจะเริ่มเร็วขึ้นแล้ว เริ่มมีสี่ต้นแล้ว แต่แค่เริ่มลง3 ปลายแล้ว
เดี๋ยวลง 3อ่ะ
อุตรดิตถ์เมืองเมื่อคืนฝนตกหนักครับแต่ตอนนี้แดดร้อนเลยเหรอครับโอ้โห
โอ้โห ระวังเป็นไข้กันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูว่าสุกิตตันตสีครับดุดันเลยทีเดียวครับและกำลังเจอกับจอนนี่ครับผมชนพัฒน์เลิกยาม และแซงนอกเลยสุกิตเอานอกมาได้ไหมเรียบร้อยครับผมอย่างนี้โอ้โห
เอาเลยน้องเอ้ย ไอ้หนุ่ม ไปแล้วครับสุกิตตันตสีครับคาสโนกาลาครับแซนด์วิชมีเดียใช่ไหม
ครับผม
เคพีตลอนแหลก
นี่แหละครับเบอร์ตองนะตอง8ครับผม
เดี๋ยวเจอเบอร์เรียง
<laughs> 456
<laughs> โอ้โหดูฮะ นี่ทำรถกันทั้งคืนเลยมั้งเนี่ยคู่นี้นะฮะสีแดงเนี่ยแรงฤทธิ์เนี่ย ดูฮะโอ้โหเหมือนอัดอั้นอะ
<laughs> มันเครียด
เหมือนอั้นนะเหมือนอั้น ไล่น่าดูเลยครับไล่บี้น่าดูเลยครับตอนนี้เข้าสู่ chicane 1 chicane 2ครับต้องบอกว่าแรงขึ้นมาทีเดียวครับสำหรับสุกฤตครับตรงนี้ นี่นะครับ โยนมาครับสวยงามครับเอาละไปเข็นเข้าไป ยืดออกมาครับจอห์นนี่ตามมาคริสพาลัมครับตอนนี้มีเพื่อนเล่นด้วยแล้ว
มาแล้วครับผม
จากเมื่อกี้เล่นกับแค่เจเรมี่เท่านั้นแต่ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มไม่รอคิดอีกแล้วครับก็เหมือนเดียวดายอีกแล้วฮะ เนี่ยตาคิดเนี่ย ผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้ว เฮ้ยเป่าไม่ลง
ไม่ลงนะจิตรยุทธเราโชตินะแต่ชื่อมา
68 69สู้ๆนะครับ
เอาครับกองเชียร์อยู่ไหนครับสุกิตครับกองเชียร์อาจารย์ออฟครับผม
นี่ฮะ ก็เขาบอกใน68 69สู้ๆคุณก็อ่านให้เขาหน่อยสิ จากกาลนัทเนี่ย
68 69 อ๋อจากการนัด
กับพักชุดา
โอเค
พอคุณบอกให้กองเชียร์อยู่ไหนมาแล้วเขาไม่เรียกเอ้ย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 ยังไงโอ้โหนึกว่ากิดเลี้ยวไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โหเห็นทิ่มหน้าออกไปใจหายแวบ เอาไล่ขึ้นมาแล้วนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะครับ ดูผ่าน YouTube และ Facebook ใช่ไหมครับ คิดพาลัมคนบุรีรัมย์ป่ะครับ ใช่หรือเปล่า ลำปางหรือเปล่าฮะเขาพาไปลำปางหรือเปล่าพี่อย่าเหมานะ
คนอังกฤษนะ
เกิดมลรัฐลำปางหรือเปล่า เฮ้ยทำมันเล่นครับตอนนี้สุกิจเข้ามาชิดมากขึ้นครับกับพี่ออฟผัดไทยครับ
เอาครับภาพนี้ครับมาแล้วผมสุกิตตันตสีครับไล่บี้ยังโหดครับ ดูครับตรงนี้สุกิตเอาลายนอก
เลี้ยวได้ไหมล่ะนั่นไง
โอ้โห
ผมพี่ออฟเขาเหมือนแบบว่าเอ้ยน้องมาอย่างนี้จะเลี้ยวได้ไหมนะครับก็เกิดหมั่งไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ เหมือนแบบจังหวะแบบเลี้ยวไม่เข้าแล้วไงลื่นไงไอ้มันลื่นพอดีว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม เป็นกำลังใจให้ครับผมก็
ให้เดี๋ยวกลับมาสู้ใหม่กลับมาสู้ใหม่เพราะว่า
กลับมารอ ใหม่ ยังมีในรุ่นโอเพ่นดู
ไม่น่าจะเป็นหนักนะไม่น่าจะเป็นหนักเพราะดูจังหวะนี้ดูภาพ slow motion ครับ ออกมาเขาเรียกว่า speed เต็มที่เลยแล้วเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้แล้วครับลื่นครับมันเลี้ยวไม่เข้าครับ
ของยางครับผมปลอดภัยครับ
ครับครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้กำลังใจกันนะครับกับสุกิจนะครับ ประสบการณ์จะสอนคุณเองครับ ไปเขาบอกได้แข่งได้เห็นบอกว่าวิ่งต่อได้โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
แบบเมียวว่าคูฟิล์ม
พี่ออฟนำห่างแล้วพี่นะครับขอ นี่มาแล้วคัน2คัน 3คราวนี้พวก3 เนี่ย
โอ้ย 2 3 4ครับผม
นั่นแหละมาติดกันแทนครับตอนนี้ทำให้จอห์นนี่ขึ้นมาครับเป็นอันดับ2อันดับ3เป็นคริส พาลำปางครับ คริสพาลำปางแล้วกันนะคริสพาลำปางนะครับดีไม่บอกว่าคิดพาลำบาก นะ นี่ครับอาร์ซี่ใช่ไหม
อาซี่
นี่มาดูอาร์ซี่กันดีกว่าครับแหมนี่ฮะ
น้องพบหน้าสงขลาครับผม
ใช่ครับจาก
ORVC Meet
นี่แหละครับมาแล้วครับ นักขับหล่อของเราครับอีกหนึ่งคนครับเดี๋ยวนี้พี่ชอบถ่ายคลิปแบบนักแข่งหล่อบอกต่อคนดูเยอะนะ
คนชอบ
นักแข่งหล่อบอกต่อเนี่ยเดี๋ยววันไหนจะไปสัมภาษณ์หมายเลข5เนี่ย
คอนเทนต์
นักแข่งหล่อบอกต่อคนดูเพียบเลย แต่ตอนนี้เพจโดนแฮกครับ <laughs> ไปแล้วครับนี่พากันลงมาฮะ ดูครับโอ้โหจอห์นนี่คริส อาร์ซี่นี่ชื่อเด็กอินเตอร์หมดเลยนะ
จอห์นนี่
จอห์นนี่เฮ้ยคริสคิดโดนอาร์ซี่หรือเปล่าอาร์ซี่มาอาร์ซี่มาแล้วครับอาร์ซี่แทงในครับไม่ได้ครับแหมดูโห้
คริส โอ นี่ฮะพี่จอนเนี่ย
นี่ครับ นี่ฮะจอห์นใส่หน้าเลยครับ
จอนประวรวิทย์นะ
จอห์นบวรวิทย์ถึงกับใส่หัวเลยฮะเฮ้ยกิจนายทำอะไรแหวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงาน จัดการครับครัวว่างฮะ
เอาไปครับลุยกันต่อกำลังจะเข้าสู่โค้ง100R ครับผมตรงนี้ อ๋อนี่ยูเทิร์นขออภัยครับ
ยูเทิร์นครับยูเทิร์นเพื่อกลับขึ้นสู่ 100R นะครับ ยังแซงกันไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้ยังแซงกันไม่ได้ในกลุ่มนี้เพราะก็มันยังลื่นอยู่นะมันไม่ใช่ว่าไม่ลื่นนะคุณผู้ชม
ยังครับยัง ต้องรีดน้ำกันหน่อย
ใช่ครับดูดิเมื่อกี้นะครับอย่างเจ้ากิจก็ลื่นออกไป
ครับผม
นะครับ
เอาครับมาครับรอครับผมตรงนี้เข้าสู่ทางตรงยาวอยู่ครับผม
จุดแซงมันต้องดูจังหวะจริงๆอ่ะเพราะว่า ผมยังไม่ค่อยเห็นจุดแซงกันเท่าไหร่ละส่วนมากจะพวกในโค้งในกฎ
ใช่
แต่ไม่ใช่กฎ S1 S2 แน่
ในกอไก่อะ
เอาละ ฤทธิ์พาลำปางมา <laughs> เดี๋ยวคนถามว่าบุรีรัมย์เฮ้ยจอนนี่ท้ายออกดีดึงกลับมาได้ครับจังหวะนี้
อุ้ย กอง
คิดทำให้คิดขยับขึ้นมาแล้วครับคิดขยับขึ้นมาสายไปซ้ายคิดลงลึกกว่าลึกกว่าเลี้ยวได้ไหมคิดเรียบร้อย
เอาแล้วผม โอ้ยนี่แหละครับผม
แหมจังหวะนี้ใจถึงครับ
กองเชียร์พิมพ์มาพอดีว่ารถคิดหน้าสวยจัด A31 หน้า R32 นะคิดเลยบอกรถผมเอาไปดูเลย
เหรอ ไม่ครับผมหน้า28ครับหลัง30ครับลมยางนะฮะ
<laughs>
ก็ย้วยเลยถ้าวิ่งในสนามเนี่ยต้องปล่อยลมเยอะๆหน่อย นี่ครับสวยจัดนะฮะ
อ้าวจอนนี่ครับผมเกิดอะไรขึ้นครับ
อ้าวจอห์นนี่ หมุนครับหมุนสลิปไปนิดนึงฮะ
โอเคฮะ
มัน flip ฮะมัน flip นี่ flip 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 แล้วก็เอาขี้ดินขึ้นมา
นี่ ฮะนี่
แล้วมันเลอะเทอะ track เปล่าๆอ่ะ
<laughs>
พูดเล่นนะพูดเล่น อะไรเนี่ยโหให้ผมเล่นมุกนี้อีกเหรอไม่ต้องเอาที่หนึ่งอย่างใครเขาแข่งที่เรายังไหวก็พอไหวโอเคอ่ะผมเล่นให้ละ
โอเคครับไม่มีอะไรครับพี่จอนนี่จังหวะนี้
นะคุณโซฟิยาเขาสาพิมพ์มานะเขาว่างพิมพ์มานะคุณไม่เล่นเลยเดี๋ยวเขางอนนะฟาอีทเรียกจังเลยแล้วไม่เคยอ่านเงี้ยไม่ได้นะ เหลือกี่รอบเนี่ย เหลือ5รอบเดี๋ยวรุ่นต่อไปฮะไฮไลท์ความมันผมบอกเลยรุ่นนี้นะครับรุ่นหน้าเนี่ยแข่งกันด้วยที่หน้าตาฮะกับอีซูวันแม็กเลสครับอย่าไปไหนเลยฮะ เดี๋ยวรุ่นหน้านะครับติด transponder ได้เลยนะครับ แต่รุ่นนี้ครับ ไม่ต้องแข่งเอาที่หนึ่งอย่างใครเขาครับ เอาที่เรายังแข่งไหวครับ โอ้พี่ออฟห่างไปเรื่อยๆครับ พี่ออฟห่างไปเรื่อยๆเวลาเร็วลงขึ้นไหมอยากรู้ว่าถ้า
3-4ครับพี่ป๊อป
3-4แล้วเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้เวลานักขับเริ่มลงมา 3-4 แล้วแสดงว่า track เนี่ย
เริ่มแห้ง
เริ่มแห้งแล้วก็พยายามเข้าไปใน racing line นะครับเพราะทุกคนเขารีดน้ำให้คุณแล้วนะครับ ก็ดีครับดีเป็นผลดีกับทางอีซู
ในรุ่นถัดไปนะครับผมมา
ใช่
race highlight ของเราครับผม
เต้ถามว่าน้ำชาผมไปไหน
เดี๋ยวดู
ไม่รู้ฮะไม่ได้มาด้วยกันเหรอฮะ อะไรอ่ะคุณทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> นั่นดิเต้
คุณเต้บ้านคุณ
โทรหาหน่อยโทรหาหน่อย
คุณทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ มาถามผมคุณเต้ อะไรนะอะไรอีกาดำไม่ต้องเปลี่ยนชื่อได้แล้วไม่ต้องฝูงแล้วเหลืออีกาดำตัวเดียว <laughs> เต้ขับพิมพ์5ยาวเลยฝรั่งงงว่าทำไมคนไทยชอบเลข5หรือไงไฟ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 เปล่าภาษาไทยหัวเราะ พ้องเสียง อาร์ซี่มาแล้วฮะอาร์ซี่นี่ครับนักแข่งหล่อบอกต่อฮะ ทีมอะไรฮะ
ผม RVC Meet Bruno White Nectar White Racing Team ครับผม มีสลับนิดหน่อย
นี่ครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ลอยมาทั้งลำเลยครับเอาแล้วครับมาแล้ว ก้องภพครับ ณสงขลาครับ ลูกชายของพี่บอยนั่นเองครับ ไหลไปเรื่อยครับพยายามไล่กดดันไปนะแต่เขาก็อยู่คนละคลาสเนาะเขาอยู่คนละคลาสต้องบอกงี้ครับผู้ชม
อยู่คนละคลาสครับผม
การนิกาถามว่าเชียร์ใครต่อละทีนี้ นี่ไง
<laughs>
สุกิจทำชาวบ้านเดือดร้อนไงกองเชียร์ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยไปชงนมให้ลูกดีกว่า ไปละ กลัวพี่ตีไม่มีงานทำ
พี่ตีถึงยังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาบอกทีมช่างคาสโนสู้ๆฮะ ลุมต่อยสุกิจกันอยู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่คนละบัวสองบัวอยู่ นี่แน่ ทำอะไรลงไป นี่ครับมาดูนี่ครับพักชุนี่กองเชียร์พักชุครับนี่ครับนักแข่งสาวของเราครับพักชุดาครับ
ความหวังหมู่บ้าน เนี่ย
นี่ครับหมายเลข69นี่โอ้โห FC เยอะนะต่อไปอุตรดิตถ์
พักชูเนี่ยครับผม
นะพักชูเนี่ยรถก็สวยครับคนขับก็สวยครับ และต้องบอกว่าระวังสุดหนูด้วย นะครับนี่แหละครับพักชุดาครับ350
นิสสันแฟร์เลดี้ครับผม
สวยครับบอกเลยว่าสวยครับนี่จอดโชว์ก็งานโชว์ก็สวยฮะ มาแล้วครับกองเชียร์กรี๊ดกันเลยครับพอพักชุดามาครับกรี๊ดเลยฮะทุกคนกรี๊ดสิครับ ดูครับ PC Automotive นะแก๊งนี้
อ่า ครับผม
นะ PC Automotive ผมอยากเห็นมีไม่เห็น BO นะที่เป็นคุณแชมป์นะถ้าคุณเห็น
ดูบีโอหน่อย
BO นะพี่ถ้าพี่มีเวลาขอดู BO สักดอกได้ไหม ถือว่าจะเป็นพระคุณอย่างสูงมาก
<laughs>
ผมอยากเห็นมากครับคุณเชื่อผมว่า BO คันนี้นะสีขาวๆเนี่ยนะ มันมีไฮไลท์นะเชื่อผมสิ จริงๆผมบอกเลยว่า BO สีขาวๆเบอร์อะไร
68ครับผม
68ใช่ไหม พี่เบอร์68พี่เชื่อผม มี69มีพักชุดี
เอ
คุณผู้ชมดู68ดีๆ
สั่งได้ดังใจ
เดี๋ยวดูนี่เป็นไงฟิล์มดำมืดมาเลยดูการขับไม่ธรรมดาละ
โอ้โหติ๊กเกอร์หายไปไหนอะ
นี่ดู ดูนี่ดู
เอ
นี่ดูหมวกเขียวหมวกเขียวเห็นไหมหมวกคุ้นไหมเบอร์นี้ ผมบอกเลย ไม่ ชุดก็คุ้นหมวกก็คุ้นนะอ้าวโอ้โหไปไหนแล้ว
ดูทีเดียวไปดูคลิปพารัมดีกว่า
ออกไปดูคลิปอ่ะนี่ ดูดีๆดูดีๆดูครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนครับคันนี้ เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหลอยมาทั้งลำเลยครับเนี่ยทีมเดียวกันกับพักชุ อันนี้ฮะอันนี้พักชะ โอ้ครับมาแล้วครับ68ครับดูฮะเดี๋ยวดูดีๆฮะ ดูนะดูหมวกเขาดีๆนะเอ๊ะหมวกเขียวหมวกเขียวอ๋อ คุณจำหมวกให้ดีนะ ดูครับมาแล้วครับดูครับไม่แข่งกับใครฮะไม่ต้องเป็นที่หนึ่งอย่างใครเขา ขับของเราคนเดียวก็พอไหว โอ้กองเชียร์ WTECH กรี๊ดเนี่ยกรี๊ดกองเชียร์ WTECH กรี๊ดเลยฮะ
ติ๊กเกอร์บินเละเทะไปครับผม
นะ
แรงจัด
คุณผู้ชมงงใครอ่ะพี่ใครเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้
<laughs> มาดูอันดับหนึ่งครับหทัยชัยวันครับคุณผู้ชมครับ นำยาวแล้วเวลาเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
กำลัง จะรับป้าย Final Lap ครับผม
ครับ คันเมื่อกี้น่ารักคันนี้ดุดันนะ คันเมื่อกี้ก็แบบดูน่ารักตะมุตะมิ อีซูบันเมกเล็กครับปากทางพิษเวลานี้ฮะอีซูบันเมกเล็กปากทางพิษเวลานี้ครับ มาครับตอนนี้อาจารย์ออฟครับหทัยชัยวันครับ จากเอลนะครับสุทธิผลนะครับสิงห์ครับ นีโอวาใช่ไหม
นีโอวา
นีโอวาคูนะครับฟิล์มนะครับแล้วก็ไว้ด้วยนะครับ ดูครับ
อ้าวเหมือนคริสพาลัมมาติดแล้วครับผมเพราะเวลาของคริสเนี่ยเร็วกว่าอาจารย์ออฟอยู่2วิในรอบล่าสุดครับ
อ๋อ เอามาดูครับเดี๋ยวดูอาร์ซี่ของเราดีกว่า นักแข่งหน้าหล่ออาร์ซี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูดีๆนะครับเดี๋ยวเขาลงมาสัมภาษณ์นะครับ
ดูฮะหล่อไหมฮะ
ยังครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะรอเขาถอดหมวกก่อน <laughs> บ๊อบบี้โตบอกว่าโอ้กิจไม่อยู่เชียร์พักชุดีกว่า ผมว่าบ๊อบบี้โตควรเชียร์พักชุตั้งแต่แรกนะครับ <laughs> จะได้ไม่เป็นภาระของเรานะฮะ
ชาวคาสโน
พี่จะได้ไม่ต้องเปลืองเน็ตนะฮะ
ไปฮะลุยฮะอีกแค่ไม่กี่โค้งอุ้ย
เฮ้ ยมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมครับมาดูครับ ที่2โค้งนี้ฮะ chicane 1กับ chicane 2ตรงนี้ครับคริสพาลัมมาแล้วครับพิษพาลำปางฮะ มาแล้วครับตามมาแล้วครับอาจารย์ออฟหัตไทยครับรถต้นคอมาแล้วครับอาร์ซี่มาอยู่ข้างหลังครับ
โอเค เอาครับผม
เอาแล้วครับ
โค้งสุดท้ายครับคริสพาลัม
คริส เอาแล้วครับใช้พลังเครื่องเจครับเบ่งเข้ามาได้ยังไงครับฟรีทิ้งไหมอ้าวโหไม่ทันนะอย่างนี้
อย่างนี้ไม่ทันและเป็นชัยชนะของอาจารย์ออฟหัตไทยชัยวัน
เย้ คริสพาลัมแล้วก็ตามด้วย ก้องภพณสงขลาครับอาร์ซี่ของเรานั่นเองครับ แหม่ ไม่เน้นที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวดูตะมุตะมิไปไหนละ ผมบอกเลยตะมุตะมินี่ไม่ธรรมดา ยินดีด้วยครับ อันดับหนึ่งครับหัตไทยชัยวันครับ The Winner ครับ1นาที33ครับ best time จริงๆต้องเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่า track เพิ่งเริ่มหายชื้นนะครับเพราะฝนมีฝนโปรยปลายลงมาก็ถือว่าโชคดีครับไม่ได้ตกหนักมากนะครับตอนนี้เริ่มแห้งแล้วฟ้าฝนเป็นใจแล้ว นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจแล้วครับเพราะนั้นกองเชียร์ก็ไม่ได้ร้อนนะครับ และที่2ไม่เป็นทางการครับ1หัตถไทยชัยวัน2คริสแพรัมนะครับ3เป็นของก้องภพณสงขลา4เป็นของชนพัฒน์เลิกยาม5เป็นของ พี่ฟิลบ็อกซ่าฮะวุฒาใจสำราญครับ เดี๋ยวอันนี้น่าจะเข้าสัมภาษณ์ได้นะครับไปชมไฮไลท์มันๆแล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์กับฝ่ายอีกครับ
ชุดดักแข่งแล้วพุ่งมงขึ้นไป รู้ว่าทางความฝันมันไม่มีแพ้ประชันความเร็วด้วยความกล้า รถแข่งพร้อมใจเข้าสู่สนามสู้ไม่ยอมแพ้ดุดันพร้อมใจไปทุกคราเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มกึกก้องไปทั่วเสียงล้อเสียดสีกับพื้นให้ทุกคนลุ้นระทึก